สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องCORAZONนะครับผมวันนี้จะมาเล่น Roblox เหมือนเดิมนะวันนี้จะมาเล่นเกมนี้ HyperShot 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 นี่แหละ ไม่รู้อ่านตัวการผิดนะครับผม พี่ไปลองเล่นมาแล้วเกม2เกมนะ เกม3 4เกมแหละหลายเกมแหละตอน stream อยู่นะครับผม ว่าเกมนี้มันสนุกนะสำหรับผมชอบที่เป็นคนชอบแนวเกม FPS อยู่แล้วนะครับ วันนี้ถามว่าพี่มาทำไม จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ นี่มะเขือเทศ ถามว่าทำไมต้องมะเขือเทศมะเขือเทศมันดียังไง damage ต่อวิมัน200นะครับผมส่วน damage ถ้าโดนตัวนะ100ถ้า damage ศีรษะ200นะครับอัตราการยิง2วินาทีนะครับผมภายใน2กระสุนเนี่ยคือมี100นะโหมดยิงกึ่งนะครับ บาซูก้านี่ก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะทีเดียวกัน โว้ว มีแต่ปืนแรงแรงพี่ เราค่อยมารีวิวอันนี้นะ เดี๋ยวผมขอเก็บเพชรแป๊บนึงจะมารีวิวอันนี้ให้ดูนะครับผมนี่ขอเก็บแป๊บนึงขาดอีก30,000โอเค จะมารีวิวธนูนะครับผมธนูดวงดาวนะ กินพิซซ่า30,000กันไอ้นี่เอ้า damage ต่อวิ damage ต่อ อ๋อ เอาไปนี้ก่อนดีกว่ามะเขือเทศนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหมนะ ไปหมดนี้กันเลยไป เราผมชอบมากนะเป็นเกมอันนี้ มีใครจะโดนมะเขือเทศไหม ไปดูกันดูโอ้ เอ้ยข้าหมด อี เอาไอ้อีไงอีไงอีไป มันช้านะครับผมพอจะโดนไปไปโอ้ยเอาไป เฮ้ยไป ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ไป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  ไปโอ้ยโดนไล่แล้ว ไป เอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยอยู่นี่ เอาโดน โดนโดนโดนเป็นไงล่ะมะเขือเทศบอกเลยว่าแรงมากนะครับผม
Nice.
แค่ปลายโดนก็พอนะครับ ยังอยู่ไหน อีอีอีอุ้งโดนโดนโดนโอ้ยไป หลังมาเปล่า หลังมานะ อ๋อตัวนี้ เฮ้ย อาซุมปุ๊บ หลังเข้าไหม เพื่อนเพื่อนชอบปืนไหนเหรอ มาดิมาโดนมะเขือเทศไปดิเป็นไงล่ะโดนมะเขือเน่าไปเต็มหน้าเลย เอานี่เห็นไหมเห็นไหมคนดูเห็นไหม ทีเดียวตายนะครับผมถ้าโดนหัวนะ เดียวขิดสู้คิดแน่นอนเอ้ยเฮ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 ้ย นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไป ไอ้หนุ่มนี้โหด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งแล้วไป เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ เอ้าไม่มีกระสุน ปาจนกระสุนหมดนะครับเฮ้ย อย่าโอ้โหไม่ตาย ไม่เป็นไรนะครับผม มารีวิวกันต่อเดี๋ยวไปรีวิวโหมดอ่านเป็นทีมดีกว่านะ ให้กว่าไอ้นี้มันเรียน กระสุนมีจำกัดนะครับผม100นัดนะ นี่ทีเดียวทีเดียวมานี่ไปไหน นี่ เฮ้ยไปไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยไอ้ นี่แน่นี่แน่เฟี้ยวหวอเฟี้ยวหวอเบาหวอเบาหวอ นี่โดนไปดิโดนไปดิ ไป นี่เฮ้ยโดนหัว แหกช็อตไป เต็มเลย เฮ้ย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  snipe เหรอวัด snipe เหรอนี่ sniper เหรอ sniper เหรอไปโอ้โห อะไรเนี่ย อีโดน snipe เข้ามายัดนะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดดเหรอโดดโดดเหรอ เอาโดนโดนจุกจุกจุกโดนงั้นจุก ไป ใจเย็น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 ไอ้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอามะเขือไหมเด็กมะเขือไหมนี่นี่นี่อุ้ยเอา มา ทำเราตีเลยมะเขือเอาไปเด็ก มาตอนนี้เราไอ้ ไอ้นี่ห้าวไอ้นี่ห้าวสงสัยอยากกินมะเขือเน่าไป โอ้โหยังไม่ทันนะครับผม ไอ้ โอ้โหโดนรุมสองทาง เดี๋ยวจบนี้เราไปเล่น PVP กันนะครับ อันนี้ มันย้อยนะครับ มานี่ดิ เอ้ยเอ้ย อี เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอ เฮ้ยมีตัวมาหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห งงงงเอางงเหมือนกัน ไอ้มะเขือบอกแล้วโคตรแรงนะครับคุณดู ไม่ทราบว่าเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนเล่นแบบนี้กันไหมนะ เดี๋ยว อันนี้ผมเล่นแบบสายฟรีนะครับผมไม่ได้เติมสักกระบาทหนึ่งนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนไฟปืนไฟ นี่เอามะเขือไปแดก ไงล่ะปืนไฟโอ้ยโอ้ยโอ้ยทางไหนทางไหนเหรอ โอ้ยปืนพกมันแรงจังวะ ตอนนี้เราอยู่อันดับ17นะครับ อยู่ไหน โหมันปายากนะ เบคอนนี่เบคอนนี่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 เป็นไงล่ะ แต่ข้อดีคือไม่ต้องรีกระสุนนะครับผมคือปาให้หมดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยมันได้ยินเสียง ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยขออภัยที่ทำให้ตาลายนะครับเอ้ยเฮ้ยอุ้ยมาดิมาดิมาดิ เอ้ย โดนหัวโดนหัว โดนหัวนี่ เฟี้ยวหรอเฟี้ยวหรอ เฮ้ยเฮ้ย อี headshot headshot
Nice.
Headshot ไม่โดนหัวเฮ้ยไป เฟี้ยวหรอเฟี้ยวหรอเฟี้ยวหรอเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ sniper มันห้าวนะครับ มาดิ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 โดนโดนโดน โดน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 เมื่อกี้โดนนะ เฮ้ยตาย โดนอย่าแย่งเหยื่อผม เฮ้ย เฮ้ย ไป เดี๋ยว อย่าอย่าอย่า อย่า อุ้ย ไปไปไปโดนโดนแนวลงแนวตรงสู้ไม่ได้ โอเค ไม่เข้านะครับไม่เข้ามาตีเลยไปต่อนะครับมะเขือเทศ นายจะไม่ยิงหรอกนายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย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  ว้าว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  นี่ โอ้เสียวไป ไปนี่ โอเคจบไปแล้วนะครับ โอ้ได้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเล่นพี เอาเป็นหมดไหนอะ1 vs 1นะ อันเรดแล้วกัน ไอ้ ไร นี่ไงมาแล้ว อ๋อกำลังลอง นี่เห็นไหม มันแรงมากนะครับ อ่ะ อะไรนี้ก็ได้อะไร ไป1 vs 1นะครับผมมะเขือเทศนะ มันจะแรงไหมนะอุ้ยเลเวล19เหมือนกันนะครับผม ไหนอ่ะนี่เราก็ต้องมะเขือเทศอยู่แล้วไปเลย ไหนอยู่ไหนโอ้ ไปโอ้ อาค่ายแรงแรง เจอของแข็งเจอของแข็ง เจอของแข็งแล้วเจอของแข็งแล้ว ต้องเล่นเชิงหน่อยนะ โอ้โหสกาย ไม่น่ารอดนะครับ มันเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเราต้องเล่นเชิงหน่อยนะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาคืนเอาคืน เอาคืนเอาคืน โดนโดน เมื่อกี้โดนหัวเขานะ เสียงด้านซ้าย เราต้องเล่นระยะนะครับผมเข้าไปใกล้ไม่ได้นะ โดนไม่โดน นี่โดนรอบสองนะครับผม
Nice.
<laughs> โดนแน่โดนฉันแน่ โอเค อันนี้ฝั่งนู้นก็เล่น PC นะครับผม เราต้องเล่นระยะนะเดี๋ยวเราโดนกล้วยเขานะ ไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างบน โอ้โหโดนกล้วยใช่นี่ไงเมื่อถึงโดนกล้วยผมสไลด์หลบไม่ทันนะครับ อี ไปหรือแพ้หรือจะชนะวัดกันนะครับ เฮ้ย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  โดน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  เฮ้ย นี่ headshot headshot เป็นไงอ่ะเจอมะเขือเทศไปมาดีมาดี 3-3นะครับผม ไป โอ้ยโดน นี่ headshot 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 ย่าเขายอมแพ้นะครับผมนี่ ก็คือเก็บชัยชนะมาได้นะครับ โอเค เป็นไงล่ะ โอเค บอกเลยว่าสนุกมากนะครับผม ใครเล่นแม่นๆหรือว่าเล่นคมๆเนี่ยเอามะเขือเทศไปใช้ได้นะครับแรงมากเลยนะ โอเค ในนี่ ถือว่าแรงมากเลยนะครับผมอันนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับผมเอฟเฟกต์ค่านี่ เอาดีกว่าโอเคครับยังไงวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมและผม stream ทุกวันนะครับผมตี 1จนถึงตี 4นะแล้ววันศุกร์ก็จะมี stream ตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงตอนค่ำนะครับตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับผมแล้วยังไงก็วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ